สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องขายดีมากชาแนล 108 วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบความเร็วของเน็ต ราคา และปริมาณเน็ตของ 3 ค่ายกันเลยนะครับ ก็จะมี AIS True Dtac ในปริมาณเน็ตที่ 10 เมกเท่ากันแบบรายวันนะครับ ก่อนชมคลิป อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของเราด้วยนะครับ ของ AIS ก็จะได้ใช้เน็ตความเร็ว 10 เมกไม่จำกัดปริมาณ ไม่ลดสปีด ระยะเวลานาน 1 วัน ราคารวมภาษี 58.85 บาท ไม่ต่ออายุอัตโนมัติ สมัครได้ทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ สมัครกดดอกจัน 777 ดอกจัน 7386 ดอกจัน 003450 ชาร์ป แล้วก็โทรออกครับ ส่วน True ก็จะได้ใช้เน็ตความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 10 เมกเท่ากัน ไม่จำกัดปริมาณ ไม่ลดสปีด ระยะเวลาใช้งานก็ 1 วันเท่ากันนะครับ ไม่ต่ออายุอัตโนมัติ ราคารวมภาษี 58.85 บาทต่อครั้ง สมัครได้สำหรับลูกค้า True แบบเติมเงิน สมัครกด ดอกจัน 900 ดอกจัน 3708 ดอกจัน 1725 9085 ชาร์ป แล้วก็โทรออกครับ สำหรับค่าย Dtac นะครับ ค่ายที่ 3 ก็ใช้เน็ตความเร็วอยู่ที่ 10 เมกไม่จำกัดปริมาณไม่ลดสปีด ระยะเวลาใช้งานเท่ากัน 1 วันนะครับ ไม่ต่ออายุอัตโนมัติ ราคารวมภาษี 58.85 บาทต่อครั้ง สมัครเองได้สำหรับลูกค้า Dtac แบบเติมเงิน สมัครกดดอกจัน 104 ดอกจัน 397 ดอกจัน 882 5910 ชาร์ป แล้วก็โทรออกเหมือนกันนะครับ สรุปก็คือได้ใช้เน็ตที่ความเร็ว 10 เมกเท่ากัน ไม่ลดสปีด ไม่จำกัดปริมาณ ระยะเวลานาน 1 วัน ราคารวมภาษีก็เท่ากันนะครับ ก็แล้วแต่ชอบว่าชอบค่ายไหนนะครับ เพราะไม่มีสเปคไหนที่แตกต่างกัน จ่ายเน็ตที่เท่ากันหมดนะครับ ขอขอบคุณที่ดูคลิปจนจบ เจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ